ไอคอนและไฟล์งานที่อยู่หน้าจอหายไปทำยังไงดีนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง เอ็น วาย Man นะครับ วันนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่เพิ่งจะได้คอมพิวเตอร์เพิ่งจะได้โน้ตบุ๊กมาใช้งานนั่นเองนะฮะ ก็อาจจะ งงๆอยู่ว่าอยู่ๆปกติเปิดหน้าจอมานะครับ มันจะต้องโชว์นะฮะไอคอนนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายของหน้าจอเนี่ย นะโดยปกติระบบปฏิบัติการของ โน้ตบุ๊กของคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเปิดมามันก็จะมีตัวไอคอนนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยโชว์ให้เราเห็น นะครับโชว์ให้เราเห็น แต่ตอนนี้มันหายไปนะจริงๆก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร เพียงแต่ว่าบางทีเพื่อนบางคนนะครับ เวลาพิมพ์งานนะครับ สร้างไฟล์งานเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้เก็บไฟล์งานไว้ในโฟลเดอร์ ไม่ว่าจะอยู่ในไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์อื่นๆ แต่ว่าเอามาเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปหน้าจอคือที่หน้าจอ นะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน ตัวมันตัวไอคอนนะตัวไฟล์งานที่เซฟไว้หน้าจอเนี่ยมันหายไป ทำให้เพื่อนบางคนที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันหายไปได้ยังไงนะฮะก็จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ จริงๆอาจจะเกิดจากการที่เรา เผลอไปตั้งค่าอะไรที่อยู่บริเวณหน้าจอนะเผลอเผลอไปเผลอไปคลิกอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เผลอไปตั้งค่านะครับ โดยไม่รู้ตัวก็ทำให้มันตัวไอคอนที่อยู่หน้าจอนะมันหายไปหรือมันซ่อนนั่นเองนะครับ มันซ่อนไป แต่ถามว่า ถ้าเรายังเปิดให้มันกลับมาไม่ได้ สามารถทำหาไฟล์งานหรือหาไอคอนอื่นๆ ได้จากไหนบ้างนะฮะ เบื้องต้นก็คือ ด้านล่างของจอนะฮะก็จะมีเรียกว่า taskbar taskbar ก็คือตัวนี้ฮะ เราสามารถที่จะคลิกหาโปรแกรมนะหาโปรแกรม หรือไอคอนนะที่มันหายไปนะฮะบริเวณนี้ได้นะครับนะหรือไฟล์งานนะครับ ถ้าเกิดต้องการหาไฟล์งาน ก็มาคลิกที่โฟลเดอร์นะฮะด้านล่างนะฮะตรง taskbar โฟลเดอร์สีเหลืองเนี่ยฮะคลิกเข้าไป นะครับเนี่ยฮะมันก็จะโชว์ให้เราสามารถที่จะหาไฟล์งานได้ว่าอยู่ไดรฟ์ไหน แต่บางคนอย่างที่บอกไปคือไม่ได้เซฟไฟล์งานไว้ในไดรฟ์แต่ว่าเอามาไว้ที่เดสก์ท็อป ก็มาเนี่ยฮะก็มาคลิกเลื่อนมาเนี่ยมีคำว่าเดสก์ท็อป นะฮะ แบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะโชว์ไอคอนเดสก์ท็อปขึ้นมา หรือไฟล์งานที่เราเซฟไว้หน้าจอขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับนะ แต่โอเคมันมีหลายขั้นตอนเกินไปดังนั้นวิธีการที่ เพื่อนๆหลายคนอยากให้แก้ปัญหาคือว่าก็คือเปิดที่หน้าจอได้เลย ไม่ต้องไปคลิกหาที่ไหนนะฮะ อ่ะโอเค มาดูวิธีการครับง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอมันว่างอยู่เนาะนะปกติไอคอนจะโชว์อยู่ที่ฝั่งซ้ายของหน้าจอ ครับก็เพื่อนๆครับก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ตรงไหนก็ได้นะครับของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะแล้วก็คลิกขวาครับ ผมลองคลิกตรงนี้นะให้เห็นชัดๆนะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวามามันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาครับนะ ให้เพื่อนๆนะครับเอาเมาส์ไป จิ้มที่คำว่า view นะครับเนี่ยคำว่า view นะครับ มันก็จะมี ตัวหนังสือที่เป็นสีเข้มนะฮะอยู่สี่บรรทัดนะครับที่มันเข้มๆนะ มีคำว่า สามบรรทัดบนจะเป็นการบอกขนาดของไอคอนที่อยู่หน้าจอ ก็มี large icon medium icon และ small icon นะครับนะ แต่ว่าโอเคเห็นเพื่อนๆมันเลื่อนมาบรรทัดล่างสุดครับมีคำว่า show desktop icon นะฮะ show desktop icon นี่แหละฮะ บรรทัดนี้แหละที่เราอาจจะเผลอไปคลิกเสร็จแล้วมันทำให้ตัวไอคอนมัน มันหลบซ่อนหรือมันหายไปจากหน้าจอ เพื่อนเพื่อนๆก็แค่มา ติ๊กถูกนะครับคือมาคลิกเนี่ยมาคลิกที่ show desktop icon คลิกไปเลยครับ อ่าเห็นไหมฮะตัว ไอคอนที่อยู่หน้าจอก็กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกไฟล์งาน หรือว่าตัวโปรแกรมได้เลยง่ายๆที่อยู่หน้าจอนะฮะ ย้อนกลับไปทีนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีว่ากระบวนการกลับมากลับไปมันหายไปได้ยังไงนะ ก็มาคลิกที่ หน้าจอเหมือนเดิมครับคลิกขวาครับ มาที่ View ครับ เสร็จแล้วมา บรรทัดล่างสุดคำว่า Show Desktop Icon ตอนนี้มีเครื่องหมายถูกอยู่ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปครับเพื่อที่จะเอาเครื่องหมายถูกออกไป นะฮะที่เครื่องหมายถูกออก นะครับ ที่คำว่า Show Desktop Icon นะฮะ ก็จะหายไปแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเอามากลับมาใหม่ครับ คลิกขวาครับมาที่ View มาที่ Show Desktop Icon ครับคลิกครับ นี่ฮะ แค่นี้ตัว ไอคอนที่อยู่หน้าจอก็กลับมาเรียบร้อยนะครับก็อันนี้ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับในการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับกรณีที่ไอคอนมันหายไปจากหน้าจอนั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดติดตามกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็น วาย Man ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ